เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น เขาจะลุกพรวดขึ้นมา แล้วบอกกับตัวเองว่า ลุยดิ ไปที่สนามดิ เพราะเรามีเกมในลีกที่เจ๋งที่สุดในโลกรอเราอยู่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอจากถั่วฝักยาวสู่เดอะเวนอมวิคาริโอ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ และผมไม่อยากฟังข้อเสนอจากทีมอื่นที่ไหนอีกแล้ว ทันทีที่ผมรู้ว่ามีโอกาสมาที่สเปอร์ ต่อให้ผมต้องเซ็นสัญญาด้วยเลือด หรือต้องให้เดินเท้ามาจากอิตาลี ผมก็จะทำมุ่งมั่น ทุ่มเท โฟกัส มี passion กับอาชีพของตัวเอง อย่างกับจอห์นวิก บินปัดผวาเซฟ ตะโกนสั่งการ ป้องกันพลวัน น่าประทับใจจริงๆ กับปีแรกในลีกอังกฤษฮูโกโยริสแกจะ landing อาชีพเลยครับ แกยังอยู่ เมื่อแกไป แกจะทิ้งความภาคภูมิใจไว้มากมายกับสโมสร แต่ฟุตบอลมันต้องไปต่อ มันรอไม่ได้ อังเก้มาถึงปั๊บ สั่งปรับทัพทันที รายาที่เปิดดีลไว้ก็ไม่รอ เพราะยังดึงจังหวะกัน จนจะเข้า pre-season อยู่แล้ว พอข้อมูลระหว่างรายากับวิคาริโอถูกนำมาวิเคราะห์ร่วมกัน จากนั้นอังเก้ลองโทรไปคุย พอได้คุยทำความรู้จักกันเป็นภาษาอังกฤษปั๊บก็รู้เลยว่า นี่แหละคือผู้รักษาประตูที่ใช่ในแผนของเขา อังเก้เคาะทันที เอาคนนี้เลย วิคาริโอจากเอมโปลีฝีมือได้ ภาษาได้ แนวทางได้ สื่อสารได้แน่นอน สิ่งเหล่านี้สร้างความประทับใจแรกให้กับอังเก้ได้มากทีเดียว เหตุผลรองที่เลือกนะเพราะว่าวิคาริโอบอกว่าเขามาสเปอร์ ไม่ได้จะมาพิสูจน์อะไร เขามาเพื่อเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นได้ และพอมาถึงปั๊บคำแรกที่เขาถามอังเก้คือบอสครับ ใครเป็นโค้ชผู้รักษาประตู เขาเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว เกิดที่อูดิเน ภาคเหนือของประเทศอิตาลี Made in Italy แท้ๆ ถูกผลักดันส่งเสริมให้เข้าอะคาเดมี่ของอูดิเนเซ่เขาเป็นสายมุ่งกับตำแหน่งนายประตูเลย เขาเลือกที่จะเล่นโกลมาตั้งแต่แรกไม่มีลังเล เพื่อนๆร่วมรุ่นนั้น มีแต่คนอยากจะทำประตูกันทั้งนั้น วิคาริโอบอกมันไม่ท้าทาย และรู้สึกมันที่ได้เซฟประตูมาตั้งแต่เด็ก เริ่มจากจุดเล็กๆ เป็นเด็กสร้างของอูดิเนเซ่ เคยถูกปล่อยตัวไปเล่นในซีรีส์ดี การขึ้นมาจากลีกรองไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญและความคิดที่ยิ่งใหญ่ วิคาริโอได้สัมผัสรสชาติของบอลอาชีพ ตั้งแต่อายุ 17 กับทีมในซีรีส์ดีที่ยืมเขาไป ก่อนที่จะย้ายไปเวเนเซียอย่างถาวรในซีซั่นถัดมา นั่นคือความเสี่ยง แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่า เขาลงเล่นไป 77 นัด ตลอด 4 ปีในเมืองเวนิส ช่วยสโมสรเลื่อนชั้นในซีรีส์ดีและซีรีส์ 4 ต่อมาวิคาริโอย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดกายาลีอีกครั้งในปี 2019 กับกายาลีได้เดบิวต์ในซีรีส์อาก็จริง แต่ก็แห้งๆ ไม่ค่อยมีผลงาน และได้โยกมาเอมโปลีแบบดิวปล่อยยืม สโมสรสร้างชื่อแบบจริงจัง เขาลงเล่นทุกนาทีในซีรีส์อาและช่วยให้ทีมอยู่รอดได้ เอมโปลีตัดสินใจเอาก็เอาวะ ซื้อขาดมาแบบถาวร เขาวนเวียนอยู่กับลีกรองผ่านมาหมดแล้วครับ ทั้ง C B D เขาก็คงไม่คิดว่าจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ กว่าจะได้เล่นในลีกสูงสุดก็ถือว่าช้ามากแล้ว ประสบการณ์ที่สะสมมาทำให้เขาได้ระเบิดฟอร์มที่เอมโปลี วิคาริโอ มีอะไรบางอย่างที่เหนือกว่านายประตูประจำลีกเกาโชหลายต่อหลายคน ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะยิงประตูใส่วิคาริโอ เขาดูเหมือนผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือคำพูดของโจเซ่มูรินโญ่เมื่อพาโรม่าไปดวลกับเอมโปลี เขาทำ triple save มูรินโญ่ตะลึงกับเทคนิค สัญชาตญาณ การวางตำแหน่งของเขา สโมสรไม่ใหญ่มากอย่างเอมโปลีทำให้เขาได้แสดงฟอร์มได้เต็มที่ และวิคาริโอใช้โอกาสนี้เพื่อพัฒนาความสามารถในการเล่นของเขา ทางโค้ชก็ส่งเสริมเขา เพื่อทำให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ วิคาริโอมีผลงานร่วม100เซฟในซีซั่น 2022-2023 ทำให้ได้รับความสนใจจากโรม่า ลาซิโอ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และบาเยิร์นมิวนิก ฟอร์มของเขาและภาษากายที่ตรงไปตรงมาทำให้เขาได้ฉายาเดอะเวนอม ดารามาเวลที่เป็นศัตรูคุ้นเคยของสไปเดอร์แมน เป็นฉายาที่ได้มาจากความเกรี้ยวกราดกล้าตวาดแผงหลัง เขามักระเบิดอารมณ์รุนแรงในสนาม กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวในพื้นที่ของเขา เขากล้าบิ้ว feel เพื่อนไม่ให้หลุดโฟกัส แต่ทั้งหมดอยู่ในหลักการเพื่อทีม ชื่อนี้เลยเหมาะสมกับภาษากายที่เขาแสดงออกมา แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ฉายาเท่ๆแบบนี้นะครับ วิคาริโอเคยถูกแฟนบอลตั้งสมญาให้ว่าถั่วฝักยาวแหม่น่ารักเชียร์พอรูปร่างสูงผอมและใส่ชุดสีเขียวปีตอนที่เล่นให้เวเนเซีย นอกเหนือจากส่วนสูงที่ปาไป 195 เซนติเมตร แขนขายืดยาวปัดได้ระยะ มีปฏิกิริยาสายตาที่ดีเลย ช่วงร่างกายที่ยาวจัดก็ปิดมุมได้ดี ที่หน้าปากประตูเล่นด้วยเท้าได้ ต่อบอลสั้นจากแนวรับได้ วิคาริโอชอบที่จะเล่นแนวนี้ซะด้วย คือเล่นแนวผู้รักษาประตูตัวรุกก่อนนี้ เขาถูกชงว่าเป็นนายประตูที่ถูก underrate ที่สุดคนหนึ่งในอิตาลี แต่คนเล่นนายประตูด้วยกัน มักจะเห็นมุมบางอย่างของกันและกัน ตัวเทพในตำนานอย่างบุฟฟอนเคยไปเปรยว่าวิคาริโอเนี่ยมีคุณภาพที่โอเคมากๆ ตอนนี้เขาก็อยากเห็นพัฒนาการของวิคาริโอไปเรื่อยๆ ทีมชาติอิตาลีจะไม่เสียหายเท่าไหร่ ถ้ามือหนึ่งอย่างดอนนารุม่าฟอร์มตก วิคาริโอเป็นคนที่ไว้ใจได้ในระดับนั้น และคำเด็ดที่เป็นไวรัลคือวิคาริโออาจจะเก่งกว่าเขาตอนที่อายุเท่าๆกัน วิคาริโอติดตามการเล่นของบุฟฟอนเป็นคนแรกๆของชีวิต ถ้าหากเขาได้กลับบ้านที่อิตาลี บางคืนเขายังใส่เสื้อบุฟฟอนเข้านอน อีกคนที่เขาชอบดูก็คือ อดีตมือพการอูดิเนเซ่และอินเตอร์มิลาน ซามี่ฮันดาโนวิช คนนี้ก็อยู่ยงหลายต่อหลายปี วิคาริโอบอกว่าช่วงที่ซามี่ฮันดาโนวิชอยู่ที่อูดิเนเซ่ที่เขาเติบโตมา วิคาริโอติดตามฮันดาโนวิชแกมานานแล้ว เขาสนใจในสิ่งที่มือพการคนนี้ทำระหว่างวอร์มอัพ เขาดูรุ่นพี่วอร์มอย่างตั้งใจ และดูเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เขายกให้ฮันดาโนวิชเป็นหนึ่งในไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา และพอโตมาได้เจอกันวิคาริโอถึงกับเดินไปบอกฮันดาโนวิชเลยว่า พี่คือไอดอลผม เขาได้เล่นที่เอมโปลีแค่ 2 ปีเท่านั้นครับ สุดท้ายก็โยกมาสวมเสื้อเบอร์ 13 ที่รับหน้าที่เป็นเบอร์ 1 ให้กับสเปอร์ด้วยค่าตัวราวๆ 720 ล้านบาทกำลังพอดี ไม่ถูกไม่แพง ปีแรกในอังกฤษ ช่วงแรกที่ออกสตาร์ทกับ pre-season แฟนบอลเกาหัวเลย ไอหมอนี่มันคืออีหยังวะ ดูตื่นๆโลกๆ เขายังไม่คลิกกับจังหวะของเกม การเล่นยังงงๆ แต่วิคาริโอ มีคุณภาพในเรื่องของ passion อยู่แล้ว เรื่องแบบนี้มันต้องการเวลานิดหน่อยเพื่อให้ลงตัว วิคาริโอยอมรับว่าเขาต้องปรับตัวกับประเทศใหม่นี้อย่างเข้มข้น เพราะลีกอิตาลีกับอังกฤษมันแตกต่างกันมาก เพราะวัฒนธรรมฟุตบอลระหว่าง2ประเทศนี้มันไม่เหมือนกัน เขาเริ่มเข้ากับเพื่อนๆได้ยอดเยี่ยม ซ้อมกับยอริสได้ เขาให้ความเคารพรุ่นพี่อย่างยอริสเต็มที่ ยอริสก็ช่วยเหลือเขาได้มาก ระหว่างนั้นก็สร้างความเคารพกับเพื่อนใหม่ ได้ใจไปเต็มๆกับหลายต่อหลายคน ฟอสเตอร์บอกว่าเขาปรับตัวเร็ว ภาษาเยี่ยมเลยสื่อสารกับเพื่อนๆได้ ทุกอย่างมันเลยออกมาดี ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในการย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศใหม่ วิคาริโอเป็นที่เลื่องลือกับเพื่อนๆว่าซ้อมดีทุกมื้อ เขาทำได้ดีมากๆ ตั้งแต่เขาเข้ามาที่นี่เลย กับเดซินี่อุโดกี้ก็เข้ากันดี วิคาริโอบอกว่าไอ้หนูเนี่ยคือน้องรักของผม ช่วงแรกวิคาริโอมีผลงานไฉไลมีฟอร์มที่แข็งแกร่ง เขาอ่านเกมยืนตำแหน่งได้ดี ได้จังหวะก็ออกมาตัดบอล จังหวะเซฟสำคัญจัดให้ได้หมด ติดอันดับเปอร์เซ็นต์การเซฟของลีก เคยครองถึงอันดับที่ 1 ไอที่โดนก็จนปัญญา บางดอกโดนแบบผีจับยัด สิ่งที่วิคาริโอยังเป็นอยู่คือ passion กับเกมที่สูงปรี๊ดออกไปตัดบอลสูงเขาก็ทำเซฟได้ก็ออก action สะใจ เพื่อนบล็อกได้ก็สะใจกับเพื่อนลีลาออก action สั่งกองหลังให้มีสติอยู่ตลอด แม้ในอุโมงค์เขาก็ทำถ้าเขาช่วยอะไรเพื่อนๆได้เขาพร้อมเสมอ รางวัลของวิคาริโอสำหรับความทุ่มเท คือการถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลี ตอนนี้เขาก็อยู่ในชุดคัดเลือกยูโรปี 2024 เสื้อสีน้ำเงินนี้ทำให้เขาขนลุกยามที่ได้สวมใส่ การร้องเพลงชาติอิตาลีร่วมกับเพื่อนๆก่อนเกม คือช่วงเวลาที่พิเศษ แม้จะยังไม่ได้ลงเล่น แต่นั่นก็เป็นเกียรติในชีวิตเขาจริงๆ ที่ได้รับเลือกเช่นนี้ เพราะเราต่างก็รู้ดีว่าการเป็นนายประตูของทีมชาติอิตาลีนั้นไม่ง่าย เริ่มต้นจากจุดเล็กๆปีนขึ้นไปทีละขั้น เพื่อไปสู่ความฝันจนได้สัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่ๆ และแนวทางการเล่นฟุตบอลที่แตกต่าง เขากำลังเรียนรู้และซึมซับเพื่อหาโอกาสในการยกระดับตัวเองไปอีกขั้น ทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาลุกไปสนามซ้อมให้ไว เพราะมันมีเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจรออยู่ และเขาจะแยกออกไหมเนี่ย ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในความฝันที่มันเป็นจริงไปแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ